สนับสนุนรายการโดย บริษัทศรีราชาฮาร์เบอร์จำกัดมหาชน
เอาละค่ะกลับมาดูดัชนีหุ้นไทยล่าสุดบวกไป 9.63 จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ 1,296.32 จุด มูลค่าการซื้อขาย 5,212 ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สุนันท์ครับ
ครับก็ดูแนวโน้ม จะเป็นช่วงขาขึ้นกลับสู่ช่วงขาขึ้นอีกครั้งนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงตลาดหุ้นฤดูกาล รถไฟเหาะตีลังกา ลงแรงก็ดีดขึ้นแรง ก็ 1,300 จุดคงได้เห็นแล้วนะในรอบนี้นะครับคุณประกิต
ครับ ก็น่าจะกลับได้ครับก็รอบนี้ก็ดีที่ได้แรงหนุนจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานทิสโก้เขารายงานงบออกมาแล้วมันค่อนข้างเวา
ครับ
นะครับพอเวาปุ๊บเนี่ย
อืม
ตลาดก็ตีกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วกลุ่มแบงก์เนี่ยโดยเฉพาะ K-Bank นะครับก็มีประเด็นเรื่องกราฟถือหุ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็น sentiment ที่ดีแล้วพอดีเราอยู่ในช่วงการรายงานงบอื่นๆในภาค real sector เดี๋ยวก็ทยอยรายงานออกมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ภาพรวมแล้วก็ earning ก็น่าจะ อาจจะหลายคนเขาอาจจะมองว่าไตรมาส 3ไม่ค่อยดีนะครับแต่มันน่าจะเป็นการมองว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุดนะครับมันก็น่าจะดีขึ้นในไตรมาส 4แล้วก็ปีหน้านะครับ
ค่ะ
ครับ
หุ้นก็น่าจะตอบรับ ได้ครับ 1,344 เป้าหมายเดิมเราก็คงไปถึงก่อนสิ้นปีนะครับ
อืม อืม โดยรวมในผลประกอบการในไตรมาสที่3ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์น่าจะดีกว่าคาดหมายไหมครับ
ผมว่าคงไม่มากครับพี่สุนันท์คือก็ drop ลง QOQ แล้วก็ flat YOY น่าจะเป็นในทำนองนั้นนะครับไม่น่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะครับแต่โอเคเห็นจากทิสโก้แล้วก็ถือว่าดีนะฮะคุณภาพสินเชื่อดีขึ้นตั้งสำรองน้อยนะครับมีเรื่องของรับรู้กำไรจาก
ครับ
ตัวการบินไทยด้วยนะครับ มันก็ดูเหมือนโอเค
อืม
นะครับใช้ได้นะครับแต่ว่าแบงก์
ค่ะ
ครับ
อื่นๆ ก็อาจจะเป็นในทำนองนี้ครับแต่คงไม่ถึงขนาดมีเซอร์ไพรส์มากครับ
อืม
ครับครับแล้วก่อนหน้านี้กลุ่มแบงก์ก็เป็นตัวประกอบนะเป็นดาราประกอบ แค่ยืนเฉยๆทรงๆตัวไม่ได้ดีดขึ้นตามภาวะตลาดเท่าไหร่ก็เลยถือโอกาสนะใกล้เทศกาลประกาศงบแล้วก็มีปัจจัยนำร่องของทิสโก้
ครับ
ประกาศงบออกมาดูดีอ่ะ ก็เลยคาดหมายว่าตัวอื่นจะดูดี นะ เออมาอีกตัวนะครับ เรื่อง ของเดลต้า
ครับ
เออพักไปวันเดียวนะแรงๆแล้วก็ม้วนขึ้นมาเลย มาตรการกำกับการซื้อขายใบเหลืองแจกไปแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ดับความร้อนในชั่วคราวเท่านั้นเอง
ครับ
ยังไงครับได้แรงหนุนอะไรของเดลต้า
ครับ ก็งบไตรมาส 3 แล้วมันก็เป็นธรรมชาติครับที่สุดนั้นนะฮะติด
อืม
cash แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้มีงบที่แย่รออยู่แบบตอนไตรมาส
ครับ
4คือจริงๆแล้วปลายปีที่แล้วเขาเคยติด cash มาทีหนึ่งแล้วแหละนะครับ ติด T+1 T+2 T+3 อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็มาถูกซ้ำด้วยเรื่องงบที่ไม่ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็หุ้นก็ลงยาวเลยแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็ยังเห็นถึงความแข็งแกร่งของเดลต้าครับ
ครับ
อืม
บวกกับกระแสเรื่องของหุ้น
อืม
tech ในเอเชียด้วยที่มันกลับมาบูมกันอีกรอบนึงนะฮะ
ค่ะ
เดลต้าน่าจะวิ่งได้ครับ
อืม
ครับ
คือมัน
ค่ะ
อืม
เกินกว่าที่เราจะไปดักมันนะฮะที่สุนันท์บอกแล้วว่ามันไม่ใช่หุ้นอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นหุ้น tech หนึ่งเดียวในไทย
อืม
อืมอืม เพียงแต่อยู่ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็โดดเด่นที่สุดเลยนะ แข็งแรงที่สุด
ครับ
นะถ้า
ครับ
พูดถึงในกลุ่มที่ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกัน นะแปลกแยกกับตัวอื่นไม่ได้ขึ้นแล้วขึ้นพร้อมกันนะบางทีเดลต้าขึ้นในตัวอื่นฮาน่าเคซีก็ไม่ได้ขึ้นตามนะ
ครับ
นักลงทุนจะยังไงครับดูแนวโน้มแล้วจะถือหุ้นต่อกันไหมที่มีอยู่แล้วจะถือรอทำกำไรต่อไปไหม
คงต้องเป็น หุ้นที่ บางกลุ่มผมว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กอาจจะยังไม่รุ่งมากพอครับพี่สุนันท์แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นใหญ่หุ้นที่ได้ประโยชน์จากนโยบายรัฐน่าจะมากลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่มค้าปลีกนะครับพวกกลุ่มพวก consumer finance น่าจะเป็นกลุ่มที่ถือได้ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ ท่องเที่ยวเป็นไงอ่ะ กลุ่มท่องเที่ยวอ่ะตอนนี้เนี่ยแถวบางลำพูนะ
อ๋อเมื่อวานครม. เศรษฐกิจ ค่ะ
ต่างชาติหนาตาขึ้นนะครับ
ก็ผมว่าน่าซื้อนะอย่างเช่นเซ็นเทลครับดูตีกลับเลยใน2วันนี้
อืม
ครับ
นะครับท่องเที่ยวอ่ะยังไงก็คงต้องเอาเพราะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดจะเอาเป็นพวก quick win policy คุณก็ต้องมาหนุนการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
และยิ่งตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่กัมพูชาด้วยนะครับ กระแสเกิดขึ้นที่กัมพูชาถ้ารัฐบาลไทยสามารถเรียกความเชื่อมั่นได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแบบกัมพูชาเรามีความปลอดภัยสูง นะครับแล้วที่รัฐเราเข้ม
ค่ะ
ครับ
งวดนะครับทุกอย่างจะเต็มไปด้วยความปลอดภัยนะครับมาเที่ยวเราดูแลคุณอย่างดีเราสามารถฟื้นฟูท่องเที่ยวได้นะฮะซึ่งมันมีโอกาสที่จะทำแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวน่าจะมาครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
ดูปัจจัยต่างประเทศนิดนึงนะคะคุณประกิตคะก็สงครามการค้าจีนกับสหรัฐที่มันประทุกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะระหว่างที่รอไปจนถึงสิ้นเดือนที่ทั้งสองผู้นำจะไปพบกันเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นไหมคะ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารอบนี้จีนเปิดก่อน
ค่ะอืม
นะครับอยู่ดีก็มาเข้มงวดเรื่องการส่งออก rare earth นะครับอยู่ดีก็ชกเลยฮะมันเป็นการชกก่อนนะทรัมป์เขาถึงได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดือดดาลไงเหมือนถูกหยามาครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นได้ว่าสกอตต์เบสเซนต์เนี่ยเขารู้ว่าคราวนี้เนี่ยเล่นได้ไม่ง่ายแบบ
อืม
ค่ะ
เดิม
อืมค่ะ
ใช้ท่าทีแบบเดิมไม่ได้สกอตต์เบสเซนต์พยายามที่จะ ใช้ความอรุ่มอร่วย นะครับล่าสุดเนี่ยสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเขาบอกว่า เขาอยากจะขอ เสนอให้มีการขยายระยะเวลาในการผ่อนผันเรื่องของ tariff กับจีนออกไปก่อนแลกกับการที่จีนน่ะ ลดนะฮะลดความเข้มงวดในการส่งออก rare earth
ค่ะ
เห็นไหมฮะแต่ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีนะชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง
ค่ะ อืม
ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีให้สัมภาษณ์กับนักข่าวซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าสกอตต์เบสเซนต์ให้สัมภาษณ์อะไร
ค่ะ
ครับ
ที่นักข่าวถามว่าไอ้ตอนเนี้ยสงครามเรากลับมาอยู่ในสงครามการค้ากันอีกแล้วใช่ไหม
อืม
ทรัมป์ก็ตอบออกมาว่า yes we are in one
อืม
ก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในสงครามการค้าอีกครั้งแล้วนะครับบอกว่าเรามีภาษี
ค่ะ
100% เป็น ไพ่ที่สามารถใช้ได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีภาษีเราจะเหมือนไม่มีอะไรเลย
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็นี่คือท่าทีของทรัมป์เพราะนั้นมันก็ยังเป็นความเสี่ยงครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่จำเป็นต้องไปสู่ทางที่แย่เพราะคราวนี้จีนเป็นคนเปิดก่อน
ค่ะ
มันถ้ามันแย่มันจะแย่มากๆนะครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ถ้ามันแย่มันแย่มากๆมันเลยต้องอะลุ่มอล่วยกัน
อืม
มันก็ยังมีความหวังครับแต่ถ้าไม่อะลุ่มอล่วยนะฮะพังแน่ๆเลย
อืม
อืม
ไอ้ที่เคยเห็นลงตอนเมษายนมันก็อาจจะเดจาวูกลับมานะฮะแค่คิดก็สยองแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
อืมอืม
เรียกว่ายังไว้วางใจไม่ได้ใช่ไหมคะในตอนนี้ตลาดเองที่เห็นในส่วนของหุ้นไทยเองที่เราบวกขึ้นมาเนี่ยแต่มันก็ยังมีเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยที่ยังต้องระแวดระวังอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ก็รอดูไปลายเดือนเขาจะคุยกันรู้เรื่องไหม ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องชกกัน
เนี่ย
ชกกันเนี่ยเราไม่ได้ชกด้วยนะแต่เจ็บ เจ็บด้วย แค่นี้ก็หนักพอแล้วนะ ดีนะที่มีรัฐบาลชุดใหม่แล้วก็มีมาตรการมา พอจะเยียวยาไม่ให้มันแย่ซะจนเกินไป ก็ดูจากนี้ใน2 เดือนต้องถือว่า2 เดือนครึ่งนะนับถอยหลังเนี่ย ยังไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับความผันผวนรุนแรง จะมีอะไรที่ทำให้ตลาดมันเกิดพลิกผันไหมครับ ที่จะเป็นความเสี่ยง
ก็หนึ่งเดียวที่กังวลตอนนี้ก็เรื่องนี้แหละครับที่สุนันท์ก็คือเรื่องของ
อืม
Trade War
เรื่องเดียวเลยใช่ไหม
ถ้าสกอตต์เบสเซนเขาประนีประนอมให้ได้ นะครับเขาประสานได้นะฮะก็รอดไปแต่ถ้าไม่ได้นี่โอ้โหไม่อยากคิดครับ
อืม
ครับเป้าลบเลยนะ ลบทิ้งเลยนะเป้า1344ใช่ไหม
1344ก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็เชื่อว่าน่าจะไปได้ครับพี่สุนันท์
นะเปล่านึกว่าเขาพอเปิดสงครามแล้วเนี่ยไอ้เป้านี้จะขอยกเลิกก่อน
ผมอย่างที่บอกเลยครับว่าคาดหวังอะว่า คือมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากครับคือเพราะว่า
ครับ
รอบนี้จีนเปิดก่อนอย่างที่บอกอะ
อืม
แล้วจีนเปิดก่อนเฮ้ยมันเปิดก่อนนะ
อืม
ค่ะ
มันมีความพร้อมอะไรแล้วในการที่จะยื้อกับเรื่องของ
<laughs>
trade war ไหมนะครับ
อืม
เราก็กังวลใช่ไหมครับแล้วมันจะกระทบกันไปหมดเป็นลูกโซ่เลยนะฮะรุนแรงมากนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าให้ประนีประนอมกันได้นะครับ rare earth ก็ลดมาตรการลงนะครับขยายระยะเวลาในการผ่อนผันเรื่องของ tariff ออกไป นะครับทุกอย่างจบเนี่ยเราก็โล่งอาจจะ300
ก็ดีขึ้น
44ก็ง่าย นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วเรารอประเด็นนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณประกิตค่ะ
เอา ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่สุดาสวัสดีครับดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละ
กลับมาของเรายังเขียวๆอยู่นะ
ค่ะก็ ล่าสุดนะคะเราบวกไป 11.19 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,297.88 อาจจะม้วนเดียววันนี้ไป
โอ้โหจะเอาให้ถึงเลยเหรอ
1,300 จุดอีกรอบไหมคะ
ไม่ว่ากันนะแต่ระวังเรื่องสงครามการค้าอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปมันยังเป็นตัวแปรอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะอย่าใส่เททั้งใจทุ่มทั้งกระเป๋าไปลุยหุ้นนะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะมาดู5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดสักนิดนึงนะคะว่าวันนี้ตัวนำตลาดก็ยังเป็นกลุ่มธนาคารแล้วก็เดลต้านะคะอันดับ1เป็นปตท.นะคะตามทิศทางราคาน้ำมันนะคะลงไป25สตางค์ที่31บาทอันดับที่2เป็น KBank ค่ะบวกมาบาท50อยู่ที่172บาทอันดับที่3 BH นะคะบวกไป4บาท50อยู่ที่182บาท50อันดับที่4เดลต้าค่ะบวกขึ้นมา5บาท50นะคะอยู่ที่193บาท50สตางค์แล้วก็อันดับที่5กราฟนะคะบวกขึ้นมาบาทหนึ่งอยู่ที่45บาท25สตางค์ค่ะ
ครับวันนี้สดใสครับ ก็ลุ้นเอา
ค่ะ
จะชนเลยหรือเปล่า
ชนแล้วจะอย่างไรต่อด้วย
1,300 ให้ชนไว้ก่อนนะให้ขึ้นไปยืนแถวระดับเก่านะ1,310
ค่ะ
กว่า20เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะวันนี้สดใสกลับมา ได้คืนแล้วนะครับที่เสียหายไปหนักๆ2วันก่อนหน้านู้นนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้20วันนี้สักเท่าไหร่
ค่ะ
นะแต่ว่าเอาละบรรยากาศดีขึ้นแล้วครับพรุ่งนี้ส่งท้ายสัปดาห์เรากลับมาหวังว่าจะคุยกันที่ระดับ
อ่ะ
เหนือ 1,300 จุดนะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ